ดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย พ่อใหญ่อ้วนคนผู้ฮ้ายขี้โผ่ใหญ่ มื้อนี้ก็มาพ้อกับพ่อแม่พี่น้องนี่แหละครับ มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดกับข้าวครับ ย่างเรียบร้อยครับ มื้อนี้สิลาบปลาดุกนะครับ ทั้งหมดสี่โตนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ เห็นหัวอยู่สี่หัวนะครับ แต่ว่าก็ฟักแล้วไปครึ่งหนึ่ง ไปสามโตแล้ว นี่ครับ เหลืองอุ้ยๆ ไปได้กินครับ ว่าสิลาบแล้วก็ไว้ถ้าคั่วกินมื้ออื่นคือสิแซ่บ ก็เหลืออีกตัวหนึ่งครับ สิลาบให้ สิฟักให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับ เบิ่งนกพ่อใหญ่อ้วนซะก่อน นี่ครับ ซื้อมาใหม่ <laughs> ตัวนี้ครับ บักอ่าง อ่างตลอดนะครับ เป็นตาหมานเลยหาย เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนกไปแล้ว นี่แหละครับ ย่างก็บ่ต้องให้สุกหลายนะครับ ส่ำนี้ล่ะนะครับ เอาหมดเลย เอาแต่ก้างออก ก้างใหญ่ๆ ก้างน้อยๆ ก็ใส่กันไปนี่แหละครับ ลาบดีๆ คั่วกินมื้ออื่นแซ่บเด้ครับ นี่ครับ สี่โตนะ สี่โต หนึ่ง สอง สาม สี่ สับก้าง ก้างครับ มันสิมีก้างน้อยๆ อยู่ มันคีบมันหยังลงไปจังซี่นะครับ เหลืองอุ้ยหุยงามงามปลาเลย บ้านนี้เพิ่นเลี้ยงปลาดุกครับ บ้านนี้เลี้ยงปลาโบ้ขายนะครับ ปลาดุกโบ้หรือปลาดุกใหญ่อะครับ ของเบทาโกเพิ่น นี่แหละครับ มันสิมีก้างน้อยๆ อยู่ในตัวมันนี่แหละ สับดีๆ แซ่บเด้ ลาบปลาดุก ก้อยก็แซ่บ แต่ว่าก็ลาบก็ดีคือกัน ลาบมันคั่วไว้ถ้าคั่วกินมื้ออื่น มันบ่หมดเด้ครับ เฮ็ดหลาย เพราะว่าเฮ็ดสี่โต ไปกินกับย่ากับหยัง กับผู้เฒ่า แต่ว่ามันก็บ่หมดคือเก่า เพราะว่าเราต้องแบ่งให้ผู้นั้นแหน่ ผู้นี้แหน่ ก็แซ่บดี เบิ่งวิธีการเด้อครับเด้อ ง่ายๆ แหลกแล้วเด้ครับ แหลกแล้วล่ะ นี่ ใส่ อึ๊บ นี่ครับ เรียบร้อย นี่ครับ อันนี้เฮาก็จะไปจั่งใดก็นำเบิ่งเด้อครับเด้อ เดี๋ยวพ่อใหญ่อ้วนสิพาเบิ่ง ตามไป ไปพี่น้อง ตามเข้าไปข้างในบัดนี้ นี่ครับพี่น้อง มาฮอดแล้ว บัดนี้ก็เบิ่งเด้อพี่น้อง บัดนี้ใส่น้ำปลาแดก ใส่ปลาแดกสดๆ นี่แหละครับ นี่ครับ ใส่ให้หอมครับ ใส่ชูรสไปเลย ที่ขาดบ่ได้นะครับเด้อ นี่ซีอิ๊วขาวครับ ใส่ไปจักหน่อย บัดนี้เฮาก็สิเอามาตั้งไฟครับ นี่พี่น้อง รวนให้สุกจักหน่อยครับ บัดนี้เอาน้ำใส่จักหน่อย น้ำปลาแดกนี่แหละ เพิ่นต้มไว้ถ่าแล้ว หอม น้ำใส่อีกจักหน่อย นี่ครับ น้ำบ่พอนี่ใส่น้ำหลายเติบอยู่แล้ว อ๋อ มันหน่อย นี่แหละครับ บ่ต้องย่างสุก เพราะว่าเฮาก็ต้องมา รวนใหม่คือเก่าครับ รวนให้สุก รวนใส่หยังก็ใส่น้ำปลาแดกนี่แหละครับ น้ำปลาแดกใส่ไป มันบ่พอก็ใส่ไป มันหอมๆ ใส่อีกเลย พอเฮาใส่ข้าวคั่วใส่บักพริกไปแล้ว มันสิเหนียวโพดครับ โอเคแล้วบัดนี้ พอแล้ว นี่ครับ ปิดเลยครับ ปิดเลย เนี่ย ถ้าเฮาใส่ซีอิ๊วขาวมันสิเป็นจั่งซี้แหละครับ มันสิหอม มันสิหอม มันสิบ่คือเฮาบ่ใส่ คันบ่ใส่มันสิออกคาวๆ นะครับ พ่อใหญ่อ้วนสิเปลี่ยนหม้อ เพราะว่าหม้อนี้มันน้อย เรียบร้อย นี่ครับ เปลี่ยนหม้อแล้ว บาดนี้ เดี๋ยวต้องรอให้มันเย็นจักหน่อยครับ นี่ สำหรับอันนี้ก็ สำหรับปลานี่ก็แล้วแล้ว รอให้เย็น อายทวดๆ กินเลยก็บ่แซ่บเท่าใดดอกครับ ต้องไปคั่วมื้ออื่นมันจั่งคัก เฮ็ดแล้วแล้วก็ไว้ถ้าคั่วมื้ออื่นนะครับเด้อ แซ่บเป็นตาหน่าย สำหรับเครื่องเด้อครับบัดนี้ สำหรับเครื่อง เครื่องหอม เครื่องหอมก็มีบักนาว เดี๋ยวค่อยซอยเอง ใบมะกรูดนะครับ บักนาว ใบมะกรูด หอมเปรย์ ต้นหอม ผักชีนะครับ อันนี้คือเครื่องหอมนะครับ แล้วก็ไม่ เครื่องปรุงก็มีชูรส ข้าวคั่ว พริกป่นนะครับ เกลือ ปลาแดกนะครับ เดี๋ยวรอมันเย็นจักหน่อยครับ เป่าเอา เดี๋ยวให้มันเย็นเร็วก็เป่าเอา นี่ครับ สิ่งที่สิใส่ก็คือข้าวคั่วเด้อครับเด้อ ใส่ข้าวคั่วก่อน มันสิได้หอม คนกันให้เข้า หอมข้าวคั่ว คันใส่ก่อน อย่างอื่นค่อยใส่ทีหลัง นี่พี่น้อง ใส่ข้าวคั่วแล้วมันสิหอมจั่งซี้ล่ะ เอาใส่บักพริกบัดนี้ หมดนี่ล่ะ ข้าวคั่วตามด้วยบักพริก พริกป่นครับ บ่เผ็ดก็จั่งใส่อีก บางคนก็บ่มักเท่าใด เผ็ดๆ ก็ดี ตามต่อไปก็คือบักนาวครับ บีบใส่ลงไปเลย เห็นบ่ล่ะพี่น้อง นี่ครับ ใส่บักนาว ซิมจักหน่อย เริ่มแล้วเด้บัดนี้ อีกจักหน่อย บ่ได้ใส่หนังตัวนี้ ใส่เกลืออีกจักหน่อยก็ใส่ได้ตัวนี้ เอ้า ผงนัวบ่ทันได้ใส่ เอ้า ผงนัวใส่ไปจักหน่อย เกลืออยู่ไสเกลือ นี่ครับเกลือ รู้สึกว่าบักพริกสิบ่พอ ใส่บักพริกอีก โอ้ เด็ดขาด <coughs> บ่ค่อยเห็นเท่าใดครับ ออกขามันเตี้ย ใส่บักนาวอีกหน่อยกัน แซ่บ อันนี้ก็คือสิแล้วเลยล่ะ ใส่นี่บัดนี้ นี่ครับต้นหอมบัดนี้ หอมผักชี ก็เหลือใบมะกรูด ใบมะกรูดเดี๋ยวบ่ทันได้ซอย โอ้ แซ่บคัก ใส่ข้าวคั่วอีกจักหน่อยมันจั่งหอม ครับ แล้วล่ะพี่น้อง เหลือแต่ใบบักกูดละบัดนี้ ซอยใบบักกูดใส่ เรียบร้อยจ้ะ ได้กินจ้ะ พี่น้องใส่ลงไป ใส่หลายดอก บ่มีสะระแหน่ครับ มีสะระแหน่สิแซ่บพอดีแล้วแหม เนี่ยครับ บ่ต้องเฮ็ดน้ำใส่หลายดอก มันบ่แซ่บ ใส่ส่ำนี้ล่ะพอดี เนี่ยครับ วันนี้ก็สิตัก เดี๋ยวซิมเบิ่งอีกรอบก่อน เอาละ แซ่บกว่านี้เขาก็เอา แต่ตักแบ่งพี่น้องซะก่อน นี่แหละครับ แบ่งพี่น้อง แล้วตักใส่ถ้วยให้เบิ่งพี่น้องบัดนี้ ขอขอบคุณนะครับเด้อ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่ติดตามพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ฮ้ายขี้โผใหญ่มาโดยตลอด ก็ห่างเหิน ห่างเหินไปเนี่ยก็คือสิบ่ว่ากันนะครับเนาะ นี่ครับ ลาบปลาดุกนะครับ สูตรพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ฮ้ายขี้โผใหญ่ ถ้าอยากให้คักก็เอาสะระแหน่มาใส่เด้อครับเด้อ สะระแหน่พ่อใหญ่อ้วนหาซื้อก็บ่ได้ก็บ่มี ก็บ่เป็นหยังดอกครับ ส่ำนี้ก็แซ่บแล้ว ก็ขอขอบคุณหลายๆ เจอกันใหม่มื้อหน้าครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ